พุชพุชพุชสวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับสไปเดอร์แมนนะ ผมได้บอกไปนะครับว่าผมจะปิดหน้าแล้ว ผมจะปิดหน้าแล้วนะครับ ถ้า1 ล้าน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ เปิดหน้าให้ทุกคนเห็นนะครับนะก็ ตอนเปิดคลิปก็ตลก ฮาๆหน่อยนะครับช่องผมไม่รู้คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกเลยนะครับนะ ถ้าผมเปิดความคิด เห็นได้ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมจะไป อ่านทุกคอมเมนต์เลยผมชอบอ่านคอมเมนต์นะครับนะ ผมชอบอ่านคอมเมนต์ ถ้าผมเปิดความคิดเห็นได้เมื่อไหร่นะ ผมก็จะแบบไปอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับแล้วก็ช่วยกันคิดคอนเทนต์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมแบบคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับ แล้วผมก็ทำ YouTube คนเดียวด้วยผมยังไม่มี ใครที่จะมาถ่ายคอนเทนต์ด้วยนะแต่ว่าที่ยัง วันนั้นนะผมไปบ้านพี่เฉยๆนะก็เลย ให้พี่แคสเกมให้ดูแต่ว่า ผมไม่รู้จะทำยังไงก็ได้ตามนั้นแหละครับตอนนั้นผมยังไม่ปิดหน้านะก็ลืมหน้านั้นไปได้เลย ลืมหน้านั้นไปได้เลย จำหน้านี้ดีกว่านะหน้านี้หล่อกว่า <laughs> เราเล่นครับก็ทุกคนก็หล่อก็หล่อสวยทั้งนั้นนะครับ ทุกคนก็ต่างมีข้อดีและไม่ดีเท่ากันนะครับนะ มีสาระ คลิปนี้มีสาระ ก็ ฮาๆไปนะครับนะ ผมก็จะพยายามทำให้มันฮาแล้วกันนะ เพื่อท่านผู้ชมนะครับนะผมทำได้ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับ ให้ผมไปกระโดดน้ำสูงๆก็ได้ก็ได้นะก็ได้ ผมยอมไปให้ นะก็ได้แต่ผมจะยอมไปให้แต่ว่าจะถ่ายไม่ให้เห็นหน้าผมนะ ผมโดดจริงด้วยนะ ถ้าทุกคนให้ผมโดดน้ำอ่ะ โดดจริงด้วยนะ แหวกให้มันเห็นหน้าหน่อยมันไม่ค่อยเห็นหน้านะอันนี้มันปิดบังหมดโอ้โห เขาทำมาด้วยดีนะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะให้ตรงนี้มาทำไมเนี่ยมันเป็นที่ซ้อนอ่ะแล้วผมก็ ดึงลงมาผมก็เอาคิด คอน ก็ คิดตัวละครของตัวเองออกแล้วนะครับว่า จะให้ตัวละครตัวเองเป็นยังไงนะครับ ผม ก็ ชอบแบบนี้นะครับตัวละครที่เป็นแบบ เนี่ยอย่างเช่นใครเคยดูก้าวสามตานะครับ มันจะมีพันธมินใช่ไหมผมชอบอะไรแบบนั้นแต่พันธมินมันเปิดหน้าไง มันเปิดหน้าอยู่แต่ว่าผมจะไม่เปิดหน้านะ
ไม่ได้ยึดอะไรทั้งสิ้น ขอให้สิ่งเหล่านั้นได้มา
ก็
ที่อยากมีเงินจาก
สำหรับคลิปนี้ผมก็
สิ่งที่แม่บอกแม่สงสารคุณพ่อท่านมีลูกมารับด้วย
คิด คอนเทนต์ไม่ออกนะครับถ้าผมเปิดความคิดเห็น
ตอนที่นั่ง
ได้เมื่อไหร่ทุกคนช่วยคิดคอนเทนต์
อยู่ห้องไอซียูแล้วท่านไม่สบายป่วย หนัก
หน่อยนะครับเพราะว่าผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับถ้าผมเปิดได้
อันนั้นท่านเป็น ของท่านเองแม่ไปนั่ง